อ่ะมาแม่แม่พร้อมยังคะ พร้อมหรือยังพร้อมอยู่ยังกลุ่มฟรีใครยังไม่เข้ารีบกดเข้าได้เลยนะจ๊ะกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีไม่เก็บตังค์ไม่เสียตังค์นะจ๊ะ ลิงก์ด้านล่างทักไปหาแอดมินได้เลยจ้าอันอะไรจะยังไม่ได้ลงเลยใครอัน มา พร้อมหรือยังจะแม่ใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาแล้วขอหัวใจรัวๆจ้า หัวใจรัวๆจีนออกอะไรอ่ะสองสี่สองหกห้าหรอ สองสี่สองหกห้าอ้าว ออกเข้ารูดเข้าตัวฟันสองสี่สองหกห้า เฮ้ยวันนี้หุ้นปังอยู่นะหุ้นปังอยู่เด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพร้อมหรือยังจ้ามาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจากใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้า พร้อมพร้อมพร้อมมาแชร์ถึงยังแชร์ถึงยัง ทุกคนระวังเพจปลอมเจนุกด้วยนะคะเพจปลอมเนี่ยจะดึงทุกคนเข้าไปซื้อหวยกับมันนะคะเจไม่ได้ขายหวยขายเลขนะคะ ปลอมนะคะถ้าเจอหน้าโปรไฟล์เจนุกเนี่ยขายหวยเนี่ยคือของปลอมนะจ๊ะบอกก่อนเพราะว่า ปลอมนะคะใครมาแอบอ้างคือระวังเด้อมิจฉาชีพเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะโดนหมดเลยโดนหลายคนเลย นะคะอ่ะทุกคนใครยังไม่เข้ากลุ่มฟรีรีบกดเข้าได้เลยนะคะ รีบกดเข้าได้เลยนะคะรีบกดเข้าได้เลยกลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะถ้าแอดไปเสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งทักมาด่าเจนุกได้เลยนะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะเข้าไปบอกแอดมินได้เลยนะจิ้มลิงก์แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีๆนะคะ ฟรีฟรีจ้ะฟรีๆนะคะ <coughs> ขอพูดหนึ่งรอบนะคะเจนุกไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะมา สายด่วนสายด่วนสายด่วน สายด่วนนะจ๊ะสายด่วนสายใจ สายด่วนสายใจเนาะ มา แชร์ถึงยัง รีบกดเข้าได้เลยนะแม่แม่นะเป็นห้องแนวทางฟรีนะจ๊ะ ฟรีไม่เก็บตังค์ไม่เสียตังค์นะจ๊ะใครยังไม่เข้ารีบเข้านะคะแล้วจะบอกอุ้ยเจนุเปิดกลุ่มฟรีเมื่อไหร่คะเปิดกลุ่มฟรีเมื่อไหร่คะไม่ได้แล้วนะเออที่ฉันให้เข้าไม่เข้า นะคะรีบกดเข้าได้เลย หัวใจรัวๆค่ะมา ขอให้ปังสามตัวเด้อปังสามตัวเด้อรีบกดเข้าได้เลยนะ ด่วนขาดขาดอีกหนึ่งร้อยคนนะคะเจนุกปิดลับละ แป๊บนึงนะสายด่วนเอ้าสายด่วนอยู่ไหนวะ สายด่วนอยู่ไหนสายด่วนอยู่ไหน รูปเยอะจัด สายด่วนอยู่ไหนเนาะสายด่วนอยู่ไหนเนาะ หนึ่งแปด จิ้มริงที่ปักหมุดนะจ๊ะกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะคะแม่แม่ทุกคนด่วนด่วนจ้ามา ด่วนด่วนจ้าด่วนด่วนจ้า ด่วนด่วนจ้า ด่วนด่วนจ้ามา เจอแล้วสายด่วน สายด่วนสายด่วนสายด่วน อุ้ยเพจปลอมมาแปะอะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยทุกคนระวังเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อ โอเคมา สวัสดี หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะคะทุกคน เป็นแค่แนวทางนะผิดถูกอย่าว่ากันนะแต่ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะเจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะไม่รู้จริงๆนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้อ่ะมา ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะ ขอให้แม่ๆทุกคนเฮงๆกันนะคะ เออมา โอเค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  อ่าเดี๋ยวเจ๊ให้ดูใบแรกก่อนนะใบแรกก็คือใบน้ำเงินนะคะ ใบน้ำเงินใครยังไม่ได้แคปเลยจ้ะอันนี้เจ๊ปล่อยไปตั้งแต่วันที่เก้า เก้ามกราแล้วนะคะเจ๊ให้ตั้งแต่วันที่เก้าตอนสามทุ่มนะคะแนวทางนี้เจ๊ก็ ลงในกลุ่มนะคะก็คือว่า เก้ามกรานะคะเจ๊ให้ตั้งแต่วันที่เก้ามกรานะคะนี่คือใบน้ำเงินใครชอบนะคะใครชอบตามได้เลยนะแม่ๆนะใครชอบตามได้เลยนะคะเจ๊ให้ตั้งแต่วันที่เก้าละ อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนแคปก่อน โอเค มา แล้วนี่ก็คือเลขความฝันนะคะเลขความฝันนะ เลขฝันเด้อ เลขฝันนะคะตรงใจใครนะคะชอบตามนะคะ เออ ตามได้นะคะ อ่ะ โอเคและนี่ก็คือสายด่วนเด้อ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือสายด่วนจ้ะ สายด่วนนะคะอ่ะ capture ค่ะ capture ค่ะ capture ค่ะ ห้า ขอให้วันนี้ดวงหนุนนำกันนะคะแม่ๆทุกคนนะคะไม่ว่าผลวันนี้จะเป็นยังไงให้รู้ไว้ว่าเจนุกทำเต็มที่แล้วนะคะ มีแต่เลขสามตัวนะให้รู้ว่าเจนุกทำเต็มที่แล้วนะคะแม่ๆไม่รู้ว่าไม่มีใครรู้นะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะ นะคะขอให้แม่ๆทุกคนนะคะเฮงเฮงปังปังโชคโชคหมันหมานกันเด้อ โชคโชคหมันหมานกันเด้อ ไม่มีใครรู้เลขจะออกอะไรนะคะแม่ๆก็ขอให้เฮงๆนะคะ ฝากกดติดตามและกดถูกใจเพจนี้ของเจนุกด้วยนะคะฝากกดติดตามและกดถูกใจเพจนี้ของเจนุกด้วยนะคะ อันนี้คือเพจจริงๆเพจแท้ๆของเจนุกนะคะเวลาถ้าสมมติวันนี้แตกสามตัวเนี่ยทุกคนจะได้ มากรี๊ดไปด้วยกันนะคะแม่ๆขอให้วันนี้เรากรี๊ดเราปังไปด้วยกันนะคะ